นี่คือ5บรรพกษัตริย์ชาวพุทธโบราณ ผู้สร้างชาติสร้างแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น สืบต่อมาจนเป็นอาณาจักรไทยในปัจจุบัน 1. พ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช ผู้มีส่วนสำคัญในการปลดแอกสุโขทัยจากอำนาจขอม สู่การสถาปนารัฐสุโขทัยที่เจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างมั่นคงในอนาคต 2. พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอม ผู้เผยแพร่ศิลปะและพระพุทธศาสนาได้อย่างกว้างไกลจนสุดขอบภูมิภาค พระโพธิสัตว์อีกหนึ่งภาคแห่งพระอวโลกิเตศวร ผู้แผ่อำนาจบารมี กษัตริย์ผู้ทรงดับทุกข์เข็ญให้แก่ประชาชนตลอดสิ้นรัชกาล 3. พระเจ้าจันทรภานุ กษัตริย์แห่งตามพรลิง ผู้ประกาศอิสรภาพจากศรีวิชัยโจระ ขยายอาณาเขตได้อย่างกว้างขวางจรดแหลมมาลายู ตลอดจนถึงเกาะลังกา ผู้ที่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาจากลังกาทวีป และเป็นผู้กำเนิดลัทธิลังกาวงในนครศรีธรรมราช ทรงปฏิสังขรณ์และทำนุบำรุงพระบรมธาตุเมืองคอน หลังสวรรคตได้สถิตเป็นพระโพธิสัตว์ คือองค์จตุคามรามเทพ 4. พระยามังราย กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนเหนือ ผู้สามารถต้านทานกองทัพมองโก และสามารถรวบรวมเมืองหริภุญชัยและหัวเมืองน้อยใหญ่ จนสถาปนาเป็นอาณาจักรล้านนาที่รุ่งเรือง ทั้งพระพุทธศาสนาและอารยธรรมที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน และ 5. พระนางจามเทวี ราชินีนักรบปฐมกษัตริย์แห่งเมืองหริภุญชัย ผู้มากด้วยพระบารมี จากพระราชธิดาเจ้ากรุงละโว ได้พาไพร่พลขึ้นไปก่อร่างสร้างอาณาจักรที่ล่มสลายตามคำเชิญของฤาษีให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง ทั้งยังประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้อย่างรากลึก จากหริภุญชัยส่งต่อสู่ล้านนา กษัตริย์ทุกพระองค์ก็ยังสืบต่อพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงสืบไป